สวัสดีป้าลุง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีกันยามสวยๆ ป้าลุงเอ้ย พบพ้อกันยามสวยๆ มื้อนี้พากันลงมาตัดหญ้าป้าลุง มื้อนี้ นี่ ต่อวันพักโรงเรียนป้าลุง พากันลงมาตัดหญ้า มาขอหญ้านาเขาเจ้าป้าลุง นี่ มาขอหญ้าเมือให้งัวอยู่นาเขาเจ้า นี่ มากับสี่พี่น้องเฮาเองป้าลุงเอ้ย บ่าวต้าเป็นผู้ตัดว่าซั่น สบายดีพี่น้อง หญ้าหลายสมควรป้าลุงเอ้ยนี่ นี่ หญ้าอยู่นาเพิ่น นาเฮาน่ะตัดเบิดแล้วป้าลุง ก็เลยมาขอหญ้าอยู่นาเพิ่น น้องคิดสิเป็นผู้กวาดบ่ น้องคิดนี่ พากันบุกป้าลุง วันพักโรงเรียน อื้อหือ โอ้ ข้าวเพิ่นก็สิสุกแล้วทางนั้น จนเหลืองแล้วทางนั้น พากันมาบุกเลยป้าลุงเอ้ย พอได้หญ้าเมือให้งัว หญ้ากะแม่เพิ่นมาขอนำมันเจ้าของเพิ่นแล้วป้าลุงเอ้ย บ่แม่นมาลักเด้นี่ ขอนำมันเจ้าของนาแล้วป้าลุงเอ้ย หญ้ากะ เพิ่นว่ามาเอาโลด เพิ่นว่าหญ้าหลาย หญ้าหลายเยอะแยะเพิ่นว่า ก็ได้พากันมาบุกเลย สี่อ้ายน้องเฮา หาลุ้นกันป้าลุงเอ้ยว่าสิได้จักกระสอบมื้อนี้ นี่บ่าวต้าเพิ่นเป็นผู้ตัด น้องคิดเพิ่นเป็นผู้กวาด น้องมิตรเป็นผู้เก็บป้าลุงเอ้ย เฮาก็สิได้ไปเก็บคือกัน ซ่อยกันป้าลุง พอได้ให้งัวเฮา นี่มาเก็บหญ้าซ่อยเด้อป้าลุงเด้อ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นำเด้อ มาบ่ได้ก็เป็นกำลังใจให้ก็ได้เด้อ แล้วก็ขอบคุณนั่นทุกกำลังใจ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ โอ้ พากันบุกอย่างใหญ่เลย นี่ก็สวยเติบเลย นี่ ไปบุกเก็บหญ้าต่อป้าลุง อื้อหื ลุยขั้นแรกเลยเด้นี่ ทางมากะไกลเติบป้าลุงเอ้ย ประมาณอันกิโลปลายพู้นแหละ ประมาณ 1 กิโล เพื่อมาฮอดกะ แต่ว่ามาทางห้วยป้าลุงเอ้ย ทางห้วยทางฮ่อง มาทางนี้แหละป้าลุง ป่าทางนี้ ข้ามฮ่องมา ตัดผ่านไปได้เกือบ 1 ชั่วโมงป้าลุงเอ้ย หลายนาทีเติบแล้ว หาก็ได้หญ้าประมาณ 10 กว่าสอบป้าลุง นี่ หญ้าประมาณ 13 14 สอบ หญ้าสอบหยัดๆ เลยป้าลุงเอ้ย เต็มๆ เลย พากันบุกหม่องใดนี่ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันจักรหม่องใดเห็นป้าลุง น้ำมันเบิดเติมใส่อีก นี่ พากันบุกเหื่อแตกเหื่อแตนป้าลุงเอ้ย ต้องพากันบุกเหื่อแตกเหื่อแตน หน้าดำตาแดงป้าลุงเอ้ย โพดโพ โอ้ บุกอย่างใหญ่เลย ตอนนี้ก็เริ่มแดดออกมาแล้วป้าลุงเอ้ย นี่ เดี๋ยวเราใส่หมวกเข้าไป นี่ นี่ก็มาซอยเด้อป้าลุงเด้อ พากันตัดหญ้า ลุยตัดหญ้า ได้พักผ่อน เอาเติมน้ำมันจักรของได้เห็นป้าลุงเอ้ย ติดก็ยากๆ หน่อยหนึ่ง จักรมันอยากฮ้อน โอ้ ทีมงานเฮาเร่งมือว่าซั่นเลย จักรยังมีปัญหาหน่อยหนึ่ง เนี่ย นี่ ดับเรียบร้อย จักรยังมีปัญหาหน่อยหนึ่งป้าลุงเอ้ย จักรมีปัญหาป้าลุงเอ้ย น่ะ นี่ จักรมันอยากฮ้อนแน่เลย มันก็เลยอยากมีปัญหาหน่อยหนึ่ง อ้าว แต่ว่าจักรตัดหญ้ายอมแล้วบ่จัก
จักยอมแล้ว
ทีมงานเฮามาหลายคนโพด สี่คน จักรอยากยอมเลย ตัดก็จนบ่อยากทัน เร่งอยากวูบ ดับ น้ำมันแล่นบ่อยากสะดวกปานใด ก็สิได้พากันเก็บจักรเมือบ่จักแล้วป้าลุงเอ้ย ลุยต่อป้าลุงเอ้ย จักสิได้ส่ำใดแหละ จักเฮาก็มีปัญหาแน่แล้ว นี่ แดดก็กำลังออกมาเลยป้าลุงเอ้ย แล้วก็ซอยเก็บกันเก็บหญ้ากับป้าลุงบาดนี้ เกียมสิกลับกันเลยป้าลุงเอ้ยบาดนี้ จักตัดหญ้าเฮาก็มีปัญหาแน่
จักตัดหญ้าเฮายอมแพ้แล้วพี่น้อง
แม่น ได้หญ้า 13 สอบป้าลุงเอ้ย
ได้หญ้า 13 กระสอบ
แม่น เดี๋ยวพากันกลับ
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย
ทางน้องคิด พากันเมามักสิได้อีกทางน่ะ
อ้อยแล้ว เดี๋ยวเราบ่หายดิ อ้อยเขาเจ้าหลาย
เก็บ
ไป เตรียมกลับบ้าน
แม่น เตรียมกลับบ้านป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศหนทางเมือป้าลุง ป้าโต หนทางกลับเฮานะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ โอ้ นะโต พากันบุกอย่างใหญ่เลย กำลังสิลงอันฮ่องตอนนี้ ฮ่องอยู่ทางหน้า นี่ กำลังลงฮ่องป้าลุงเอ้ย โต รถไถเฮาสิขึ้นบ่เนาะ บืน อยู่วางเทิง โต บุกอย่างใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย ไอ้ยะ โอ้ รอดไปด้วยดีป้าลุงเอ้ย รอดไปอีกด่านหนึ่ง ไปตามป่าเลย ถ้าแต่มีทาง มีทางพอดีล้มรถป้าลุงเอ้ย ล้มรถไถนา นี่ กล้องมันสั่นมันสะเทือน ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ นั่งรถไถบ่นิ่งปานใด โอ้ หน้าจนแดงเลยป้าลุงเอ้ย โอ้ น้องเขตกับน้องเน็ตอยู่ทางหลัง เอ้ น้องเขตนั่งเป็นหลังอยู่เลย พากันลอยว่าซั่น ถ้าแต่แดดบ่แฮงปานใด กำลังกลับ เดินทางกลับไป นี่สอบหญ้าครับ มาฮอดแล้วป้าลุงเอ้ย ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เดินทางไกลเติบป้าลุงเอ้ย ไปตามป่า ทางตามป่าก็ โอ้โต โคตรยากเลย เด้ งัวเฮาก็ คอกก็สิชุ่มชื้นจักหน่อยป้าลุงเอ้ย เนื่องจากว่าฝนเฮาก็หยุดตกหว่างบ่เฮิง เอาให้งัวก่อนเลย
ตัวนี้ก็น้ำมาแล้ว
นี่ งัวเถิกตัวนี้ โอ้ เอาตาเอาหญ้าให้ป้าลุงเอ้ย เฮาก็มาฮอดแล้วก็เอาหญ้าให้เลย น้องแนนนี่ ตาซังเวลาเพิ่นกินหญ้าเพิ่นก็ขึ้นฮางพู้น กินหญ้าก็ขึ้นเหยียบกินเลย นี่แม่เพิ่นก็ยังอยากจ่อยนั่นป้าลุงเอ้ย เพราะหาก็ได้ลูกออกบ่เฮิง โอ้ หาก็ขนหญ้าแล้วนะป้าลุง โอ้ พากันเหมาหญ้าเลย หาก็ได้หญ้ามาให้หม่องใดหั่นป้าลุง อื้อหือ พากันนวลอย่างใหญ่เลย โอ้ ถ่ากินหญ้าเพิ่น พุ่นน่ะ น้องแนนนี่ ถ่ากินหญ้าเพิ่นก็สุดยอดเลย คอกอยู่เทิงก็มีเจ็ดโต ทั้งโตน้อยป้าลุงเอ้ย อยู่ลุ่มก็หกโต ยามมื้อแลงเฮาก็ลงไปขัง ปล่อยไว้ใส่ไฮ่นาเขาเจ้าไว้ ใส่ทุ่งนาไว้ ตัดหญ้าตามคันไถนาแหละป้าลุงเอ้ย มาให้ เพราะหญ้าปูเฮาก็ยังบ่ค่อยมีหลายปานใดป้าลุงเอ้ย นี่สอบหญ้าเฮาก็ ตั้งเรียนๆ ไว้พร้อมเสิร์ฟ ทางหน้าสอบฝุ่น สอบฝุ่นงัวแล้วป้าลุง ทางหน้า เอาหญ้าให้แล้ว พากันยาวว่าซั่นเลย แล้วเฮาก็ไปหาพักผ่อนกับลุงไว้บัดนี้ อันนี้มีขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เด้อป้าลุงเด้อ สบายดี